ครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับศรายุทธลาแท่นวันนี้จะพาเข้าป่านะครับ มาดูสมุนไพรนะครับ อ่านะครับ วันนี้จะพามาดูสมุนไพรนะครับ จะเป็น วันนี้จะพามาดูหนอนตายอยากนะครับ ตัวนี้นะครับหนอนตายอยาก นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบเขานะครับ หนอนตายอยากครับ นะครับ อันนี้จะ สมุนไพรพื้นบ้านนะครับ ของจังหวัดอุบลนะครับ จะใช้ จะใช้รากนะครับ เอามาต้มน้ำดื่มถ่ายพยาธิตัวจี๊ดนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ นี่นะครับ นี่ครับหัวเขา รากเขาจะคล้ายๆรากสามสิบนะครับ นี่นะครับ หัวเขา นี่นะครับ หัวเขารากเขานะครับตัวนี้ ตำตำรายา นี่นะครับ จะใช้รากเขานะครับ จะมีรสเมาเมาเบื่อนะครับ นี่นะครับ จะใช้รักษาโรค ผิวหนังนะครับ แล้วก็เอามาตำ ใส่ ไหไหปลาแดกนะครับ ตัวนี้จะฆ่าหนอนนะครับ ในไหปลาแดก ตายหมดครับ แล้วก็พวก หนอนนะครับหนอนที่มาเจาะต้นไม้ผักหญ้าแล้วนะครับ ใช้ตำโขกนะครับ ผสมน้ำสีดพ่นนะครับ นี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้หนอนตายอยาก นี่นะครับ หัวเขา ครับผม พวกหัวควายนะครับ เป็นแผลโดน หนอนเข้าไปเจาะนะครับนี่นะครับ ตำ บีบเอาน้ำหยดใส่นะครับหนอนจะตายหมดนะครับ อ่านี่นะครับหนอนตายอยากหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับใบเขา ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าขอบขอบคุณครับ